สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะครับคือคลิปนี้เนี่ย ผมนะฮะจะมาทำการเปิดกล่องนะครับ16 ปีนะฮะซึ่งผมก็ ทำไว้หลายตัวละครด้วยกันนะครับมีทั้งหมดประมาณ30กว่ากล่องนะครับผมนะที่ผมทำได้ตอนนี้ตอนแรกอ่ะผมกะว่าจะทำทีเดียวสัก60กล่องค่อยมาเปิดให้ทุกคนดูเว้ยแต่ประเด็นเนี่ยมันมีชื่อคนอื่นนะครับที่เขาได้พวกตุ้มหูพวกแหวนพวกสร้อยเนี่ยโอ้ประกาศขึ้นรัวๆเลยครับไอ้ใจนะครับมันก็อยากจะได้ตามเขาบ้างนะฮะเลยต้องมาเปิดนะครับเพื่อที่อยากจะ <laughs> ได้บ้างนะฮะสัก30กล่องเนี่ยมันต้องได้มาละเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะสำหรับของรางวัลในกล่องใน16 ปีเนี่ยไปและนี่ก็คือหน้าตานะครับของรางวัลที่มันจะสุ่มในกล่องไอ้กล่องดำๆกล่องนี้ครับเนี่ยในกล่องเนี้ยจะมีหูของรางวัลเนี่ยหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายดีแมวกวักโอ้ยสารพัดอย่างนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับไอ้ผูพวกนี้นะมันออกดีกันซะเหลือเกินนะครับ ผมเนี่ยรอไม่ไหวแล้วจริงๆครับผมนะถ้ายังไงเนี่ยผมขอเปิดก่อนกันแล้วกันนะสัก30กล่องนะครับก็จะลองมาลุ้นดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับเหมือนเขาไหมนะฮะตอนแรกเนี่ยในใจนะครับคิดว่าได้มนทินมีเปล่าวะ อ๋อนี่ไงมนทิน1วันนะครับก็ถือว่าดวงดีแล้วนะครับแต่มันเปิดได้ไอ้พวกนี้กันบ่อยเกินไปนะครับผมก็เลยต้องมาลุ้นนะครับว่าจะได้เหมือนเขาหรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับและแล้วเราก็มาถึงหน้าต่างนะครับที่เราจะลุ้นกันนะฮะอยู่ในตัวตอนนี้มีทั้งหมด18กล่องนะครับแล้วก็ในคลังอีกนิดหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะได้ไหมสักอันหนึ่งอะนะเปิดพัว <laughs> มาแล้วโชคลาภโชคลาภผมโชคลาภโชคลาภเว้ย เฮ้ยมันต้องสับขาหลอกดังพลั่ว ยัน10
ลางไม่ดีอีกแล้ว
<laughs> มาแล้ว เฮ้ยพลั่ว ไอ้คลิกกะลี่ก็มานะครับผม โอ้กล่องที่เท่าไหร่กล่องที่3นะกล่องที่4พัว โอ้ยมัน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่มันไล่ตั้งแต่ยัน5มายัน15แล้วนะเนี่ย มา พัวโอ้โหยัน15มารัวๆครับผมไอ้ได้อยู่ พัว โอ้ยกูอยากจะคำรามให้โลกรู้ได้อยู่ คำราม10มันมีด้วยเหรอวะในอีเวนต์ มีอยู่นะมีโอเคไปดูมาแล้ว เปิดไปกี่กล่องแล้วเปิดไป6กล่องแล้วนะครับ นี่นะฮะ6กล่องเดี๋ยวผมไอ้นี่ขั้นไปก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ มาสักทีสิ ยัน15มารัวๆเลยว่ะ เฮ้ย มา โอ้โห อีเวนต์ มันได้ของอีเวนต์มาดิครับโอ้โหมาแล้ว <laughs> ของจริงมาแล้วว่ะ ของจริงมาแล้วครับทุกคนป้ายดี100กดใช้เลยกันแล้วกันครับผม เฮ้ยสับขาหลอกสับขาหลอกสับขาหลอกดังพัว ป้ายดีไปแล้ว200งาม โอ้เค้ก มาแล้วว่ะถ้าเป็นเค้กขอเป็นยาโอสถกับยัน15ดิโอ้โห โอ้ยลอมตั้ง10วันไม่ใช่10วันด้วยนะ11วันนะครับถ้าไม่กดยันโยเนี่ยถ้ากดยันโยเนี่ยมันจะได้สองชิ้นไว้ไอเนี้ย แต่ว่าถ้าไม่กดเนี่ยมันต้องรอ11วันเลยนะครับ ยัน5มา พัว โอ้โห
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ
ปาตูปาตูโอ้โหจบ18กล่อง โอ้ อะไรวะเนี่ยนี่ครับคือผลงานทั้งหมด18กล่องนะฮะ ก็ได้ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลครับผมจะคำราม <laughs> ผมจะคำรามให้นางเซฟดู <laughs> ว่าสิ่งที่ผมได้ มันเกลือซะเหลือเกิน โอ้ยหู แหวนไปไหนหมดเหลือแค่นี้นะเหลือแค่นี้นะครับ โอ้โห เอากับเขาดีครับโอ้ยนี้เดียวไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นของอีเวนต์ ต้องเอามาลกคลังอีกแล้วสินะ อันนี้ได้อยู่ครับอันนี้เค้กฝากได้โอเคเค้กฝากได้อันนี้ก็ฝากไม่ได้นะเนี่ยไอพวกเป็นอีเวนต์ฝากไม่ได้หมดเลยจะฝากได้ก็คลังส่วนตัวครับ ฝากไม่ได้ด้วยเดี๋ยวจะกดใช้ให้ดูนะครับ เหลือแค่นี้แหละ เราเหลืออีก15กล่องครับผม เราจะไปเปิดตรงไหนได้วะ ที่มันคิดว่าจะได้อะ ฮะเราต้องไปเปิดตรงไหนอะครับ เปลี่ยนที่เปิดมาตรงนั้นลางไม่ดีวะเฮ้ย มันต้องเปิดในโรงเตี๊ยมมันต้องเปิดในโรงเตี๊ยม มาครับกล่องที่หนึ่งว้า แมวกรอก ปรวโอ้โหเค้กกี้ ปรวคำรามปรวโอ้ยผมว่าแล้ว มันทำไมคำรามดีกันซะเหลือเกินนะครับผมช่วงนี้นะฮะ ผมรู้แล้วต้นตอมาจากไหนนะครับ โอ้โหบาบโอ้โหบาบยัน15มาพัว ไม่มาเลย เอา โอ้กดผิด แล้วก็กดตีเบอร์ร้อนมาไม่มา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรกันครับอันรอบนี้เน่ากว่ารอบที่แล้วเยอะเลยนะเนี่ย รอบนี้เน่ากว่าเยอะเลยนะครับ มันได้ป้ายดีเยอะมากครับกลัวความดีผมไม่ถึง600,000มั้งเนี่ยให้ความดีผมมารัวๆเลยรอบที่แล้วยังได้ยัน15มาเยอะนะนี่ ตั้งกี่ใบวะเนี่ย3ใบนะครับ ยัน10อีกนิดหน่อยแต่รอบนี้โอ้โหมาสารพัดเลยครับ ไอ้พวกนี้เดียวไม่ได้นะครับ นะ ชื่อไม่ขึ้นครับผม ไม่ขึ้นจริงๆครับ33กล่องไม่มีเลยครับ โอ้ ผมเนี่ยจะเตือนใจมากๆครับผมทุกคนโอเคถ้าอยากให้ผมมาเปิด EP ที่2เนี่ยขอ100ไลค์ก็แล้วกันนะครับ
Okay.
ถ้าได้100ไลค์เนี่ยผมจะมาเปิดให้ดูนะครับก่อนจบอีเวนต์เนี่ยผมจะมาเปิดให้ดูแน่นอนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ โอ้ยเกลือล้วนๆ